สำหรับเข็มต่ายจะใช้เป็นเข็มเบอร์ 3.0 นะคะ สำหรับไหมพรมต่ายก็จะใช้เป็นไหมพรมสีชมพูนะคะ ขนาดสีพายเนาะของยี่ห้อนี้นะคะ แต่เขาไม่ได้บอกว่าเป็นเบอร์อะไรนะคะ แต่จะเป็นขนาดสีพายเนาะ ให้เรานะคะถักเหมือนเวลาที่เราถักโซ่1ครั้งแบบนี้ค่ะ แต่เราจะไม่ดึงแน่นนะคะ เราจะดึงหลวมๆเนาะ เราก็จะได้วงกลมๆเล็กๆแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราดึงแน่นก็จะเป็นเหมือนการถักโซ่ปกติแบบนี้เนาะ แต่อันนี้เราจะไม่ได้ดึงแน่นนะคะ แบบนี้เนาะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้วงกลมเล็กๆแบบนี้เนาะ หลังจากนั้นให้เราถักโซ่ปกติ3ครั้งค่ะ 1 แบบดึงแน่นนะคะ 2 3 แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นให้เราพันหัวเข็ม2ครั้งค่ะ 1 2 ใช้เข็มจิ้มลงไปตรงช่องตรงนี้ค่ะ ควักไหมขึ้นมา เหลือไหมทั้งหมด4เส้นนะคะ ตรงเข็ม ให้เราดึงครั้งที่1 ปลด2 เหลือ3นะคะ ดึงครั้งที่2 ปลด2 เหลือ2นะคะ อันนี้ไหมเขาจะแตกเนาะ ดึงครั้งที่3 ปลด2 เหลือ1แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นให้เราพันหัวเข็มอีก2ครั้งค่ะ 1 2 ใช้เข็มจิ้มลงไปตรงช่องเดิม ควักไหมขึ้นมา เหมือนเดิมเลยนะคะ เหลือไหมทั้งหมด4เส้นตรงเข็มเนาะ ดึงครั้งที่1 ปลด2 เหลือ3 ดึงครั้งที่2 ปลด2 เหลือ2 ดึงครั้งที่3 ปลด2 เหลือ1แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นให้เราพันหัวเข็ม1ครั้งค่ะ ใช้เข็มจิ้มลงไปตรงช่องเดิม ควักไหมขึ้นมา สำหรับหลักนี้เราจะถักเป็นลาย F นะคะ ดึงครั้งที่1 ปลด2 เหลือ2 ดึงครั้งที่2 ปลด2 เหลือ1 อันนี้ก็จะเป็นการถัก F นะคะ เราจะถัก F ทั้งหมด3หลักนะคะ ลงไปตรงช่องตรงนี้เนาะ อันนี้เราถักไปแล้ว1ครั้งนะคะ พันหัวเข็ม1ครั้ง จิ้มลงไปตรงช่องเดิม เหมือนเดิมเลยนะคะ เป็นลาย F เนาะ ดึงครั้งที่1ปลด2เหลือ2ดึงครั้งที่2ปลด2เหลือ1แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นพันหัวเข็ม1ครั้ง จิ้มลงไปตรงช่องเดิม เหมือนเดิมเลยนะคะเป็นลาย F เนาะ ดึงครั้งที่1ปลด2เหลือ2ดึงครั้งที่2ปลด2เหลือ1แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นให้เรานะคะถักโซ่2ครั้งค่ะ1 2แบบนี้นะคะ หลังจากที่เราถักโซ่2ครั้งตรงนี้แล้วนะคะให้เราพันหัวเข็ม1ครั้งค่ะใช้เข็มจิ้มลงไปตรงช่องเดิม ควักไหมขึ้นมา เราจะดึงไม่ยาวมากนะคะแบบนี้เนาะ ดึงครั้งที่1ปลด2เหลือ2ดึงครั้งที่2ปลด2เหลือ1ค่ะเป็นลาย F นะคะ เราจะถัก F ทั้งหมด3ครั้งค่ะ3หลักเนาะลงไปตรงช่องตรงนี้นะคะ อันนี้เราถักไปแล้ว1ครั้งเนาะ พันหัวเข็มช่องเดิม เหมือนเดิมเลยนะคะดึงครั้งที่1ปลด2เหลือ2ดึงครั้งที่2ปลด2เหลือ1แบบนี้นะคะ พันหัวเข็มลาย F เหมือนเดิมเนาะ F ครั้งที่3นะคะ หลังจากนั้นนะคะให้เราพันหัวเข็ม2ครั้งค่ะ1 2จิ้มลงไปตรงช่องเดิมเลยเนาะ ควักไหมขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เหลือไหมทั้งหมด4เส้นนะคะตรงเข็มดึงครั้งที่1ปลด2เหลือ3ดึงครั้งที่2ปลด2เหลือ2ดึงครั้งที่3ปลด2เหลือ1นะคะแบบนี้เนาะ หลังจากนั้นให้เราพันหัวเข็มอีก2ครั้งค่ะ1 2จิ้มลงไปตรงช่องเดิมค่ะแบบนี้เนาะ เหลือไหมทั้งหมด4เส้นตรงเข็มเหมือนเดิมเลยนะคะดึงครั้งที่1ปลด2เหลือ3ดึงครั้งที่2ปลด2นะคะเหลือ2เนาะ ดึงครั้งที่3ปลด2เหลือ1แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นให้เราถักโซ่3ค่ะ1 2 3แบบนี้นะคะใช้เข็มจิ้มลงไปตรงช่องตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เนาะ แบบนี้นะคะควักไหมขึ้นมา เหลือไหมทั้งหมด2เส้นตรงเข็มให้เราดึง แบบนี้ค่ะ ทันกันไหมเอ่ย แบบนี้เนาะหลังจากนั้นนะคะ ให้เรา ดึงปลายไหมตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนาะ ดึงเขาให้แน่นนะคะ แบบนี้เนาะ เราก็จะได้ เป็นหัวใจเล็กๆแบบนี้นะคะหลังจากที่เราดึงปลายไหมตรงนี้แล้วเนาะ แบบนี้นะคะดึงให้แน่นเลยเนาะ เห็นไหมเอ่ยเราก็จะได้หัวใจเล็กๆแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ พอมาถึงตรงนี้เนาะให้เราถักโซ่ทั้งหมด8ครั้งค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นให้เราพันหัวเข็ม2ครั้งค่ะ1 2ใช้เข็มจิ้มลงไปตรงช่องที่3ค่ะ1 2 3แบบนี้นะคะ ควักไหมขึ้นมา เราจะไม่ได้ดึงยาวมากนะคะดึงขึ้นมานิดเดียวเนาะ ไม่ยาวมากนะคะ เราก็จะเหลือไหมทั้งหมด4เส้นนะคะตรงเข็มเหมือนเดิมเลยเนาะ เห็นกันไหมเอ่ยดึงครั้งที่1ปลด2เหลือ3ดึงครั้งที่2ปลด2เหลือ2แบบนี้นะคะดึงครั้งที่3ปลด2เหลือ1แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นให้เราพันหัวเข็มอีก2ครั้งค่ะ1 2ใช้เข็มจิ้มลงไปตรงช่องเดิมค่ะควักไหมขึ้นมา สำหรับหลักนี้เราจะดึงยาวกว่าหลักเมื่อกี้นิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะทำให้เขาเป็นลักษณะของรูปหัวใจเนาะ ดึงยาวกว่าหลักเมื่อกี้นิดนึงนะคะ แบบนี้เนาะ เหลือไหมทั้งหมด4เส้นตรงเข็มนะคะเหมือนเดิมเลยเนาะ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะให้เราพันหัวเข็ม1ครั้งค่ะ ใช้เข็มจิ้มลงไปตรงช่องเดิมค่ะ ควักไหมขึ้นมาเนาะสำหรับหลักนี้ให้เราดึงเท่ากันกับหลักเมื่อกี้นะคะ ให้ความยาวเขาเท่ากันเนาะ เหลือไหมทั้งหมด3เส้นตรงเข็มนะคะดึงครั้งที่1ปลด2เหลือ2นะคะ แบบนี้เนาะเหมือนไหมจะแตกนะคะ แบบนี้นะคะความยาวเท่ากันกับหลักเมื่อกี้เนาะ ดึงครั้งที่1ปลด2เหลือ2ดึงครั้งที่2ปลด2เหลือ1ค่ะอันนี้ก็จะเป็นการถักลาย F นะคะ เราจะถัก F ทั้งหมด3หลักนะคะลงไปตรงช่องเดียวกันเนาะช่องเดิมนะคะ หลังจากนั้นพันหัวเข็ม1ครั้งค่ะ ช่องเดิมนะคะ ควักไหมขึ้นมา แต่สำหรับหลักนี้เราจะดึงสั้นกว่าหลักเมื่อกี้นะคะ ให้เขาเป็นลักษณะของรูปหัวใจเนาะ แบบนี้นะคะ เหมือนเดิมเลยเนาะเป็นลาย F นะคะ แบบนี้เนาะ เหมือนไหมเขาจะแตกนะคะ เหมือนเดิมเลยเป็นลาย F นะคะแต่เราจะดึงสั้นกว่าหลักเมื่อกี้เนาะ แบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น F ครั้งที่2แล้วเนาะ หลังจากนั้นให้เราพันหัวเข็มอีกครั้งหนึ่งค่ะจิ้มลงไปตรงช่องเดิมควักไหมขึ้นมาแบบนี้เนาะ สำหรับหลักนี้ก็จะสั้นกว่าหลักเมื่อกี้อีกนะคะไม่ยาวมากเนาะ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะพอมาถึงตรงนี้ให้เราถักโซ่1ครั้งค่ะ1เห็นกันไหมเอ่ย เราจะถักพอ2คอนะคะพันหัวเข็มทั้งหมด2ครั้งนะคะ แค่2หลักนะคะหลังจากนั้นเราก็จะถักลาย F ทั้งหมด3หลักเนาะแล้วเราก็จะถักโซ่1นะคะ หลังจากนั้นให้เราใช้เข็มจิ้มลงไปตรงช่องที่3ค่ะ1 2เดี๋ยวต่ายจะนับให้ดูอีกรอบนะคะ1 2 3นะคะ แบบนี้เนาะ ควักไหมขึ้นมาค่ะ เหลือไหมทั้งหมด2เส้นตรงเข็มให้เราดึงแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เรา เอาไหมนะคะลงข้างล่างแบบนี้ค่ะ ไม่ได้เอาขึ้นข้างบนนะคะปกติเราจะจับแบบนี้เนาะอันนี้เราก็ จะเอาเขาลงไปข้างล่างแบบนี้นะคะ แบบนี้เนาะ แล้วก็ถักโซ่1ครั้งค่ะตรงนี้ หรือว่าจะเรียกว่าถักปิดก็ได้นะคะแต่ตาจะเรียกว่าถักโซ่1ครั้งเนาะ หลังจากนั้นให้เราพันหัวเข็ม1ครั้งค่ะใช้เข็มจิ้มลงไปตรงช่องตรงนี้ค่ะ ที่เราถักลาย F แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้งนะคะตรงนี้เนาะ ที่เป็นพอ2คอนะคะช่องเดียวกันเนาะ ใช้เข็มจิ้มลงไปควักไหมขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เราจะไม่ดึงยาวมากนะคะ เราจะดึงให้เท่ากันกับ F ของหลักนี้เนาะ นิดนึงนะคะแบบนี้เนาะเหลือไหมทั้งหมด3เส้นตรงเข็มให้เราถักลาย F เหมือนเดิมเลยค่ะ ดึงครั้งที่1ปลด2เหลือ2ดึงครั้งที่2ปลด2เหลือ1แบบนี้ค่ะ เราจะถัก F ทั้งหมด3ครั้งนะคะลงไปตรงช่องตรงนี้เนาะ พันหัวเข็มจิ้มลงไปตรงช่องเดิม สำหรับหลักนี้เขาก็จะยาวขึ้นมานะคะกว่าหลักเมื่อกี้นิดนึงเนาะ ให้เขาเป็นลักษณะของรูปหัวใจนะคะ แบบนี้เนาะพันหัวเข็มช่องเดิม หลักนี้ก็จะยาวขึ้นมานิดนึงนะคะ ดึงเยอะนิดนึงเนาะแบบนี้นะคะ F ครั้งที่3นะคะอันนี้ หลังจากนั้นพันหัวเข็มทั้งหมด2ครั้งค่ะ1 2ช่องเดิมค่ะ ให้เราดึงเขานะคะเท่ากันกับ F หลักเมื่อกี้นะคะ เหลือไหมทั้งหมด4เส้นตรงเข็ม ดึงครั้งที่1ปลด2เหลือ2เหลือ3นะคะ ดึงครั้งที่2ปลด2เหลือ2แบบนี้นะคะ ดึงครั้งที่3ปลด2เหลือ1ค่ะ แบบนี้เนาะ หลังจากนั้นให้เราพันหัวเข็มอีก2ครั้งค่ะ1 2จิ้มลงไปตรงช่องเดิมค่ะสำหรับหลักนี้เราจะดึง ไม่เยอะมากนะคะจะสั้นกว่าหลักเมื่อกี้เนาะแบบนี้นะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะเหลือไหมทั้งหมด4เส้นตรงเข็มดึงครั้งที่1ปลด2เหลือ3ดึงครั้งที่2ปลด2เหลือ2ดึงครั้งที่3ปลด2เหลือ1แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นให้เราถักโซ่3ค่ะตรงนี้1 2 3แบบนี้นะคะใช้เข็มจิ้มลงไปตรงช่องตรงนี้ค่ะ ควักไหมขึ้นมาเนาะเหลือไหมทั้งหมด2เส้นตรงเข็มให้เราดึงแบบนี้ค่ะ ทันกันไหมเอ่ยแบบนี้เนาะ เราก็จะได้หัวใจแบบนี้นะคะ เดี๋ยวต่ายจะให้ดูเนาะ ตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วนะคะวันนี้จะเสียงดังหน่อยเนาะ เพราะว่าที่ที่ต่ายพักจะใกล้กับสนามกีฬานะคะเขาจะมาเล่นกีฬากันตอนค่ำๆเนาะ แบบนี้นะคะ สำหรับ หลักถัดไปนะคะหัวใจถัดไปเนาะเราก็จะใช้วิธีการถักเหมือนเดิมกับหัวใจตรงนี้เลยนะคะเหมือนเดิมเนาะก็คือสำหรับตรงนี้ให้เราถักโซ่8เหมือนเดิมค่ะ1 2 3เห็นกันไหมเอ่ย4 5 6 7 8แบบนี้นะคะพันหัวเข็ม2ครั้งเหมือนเดิมเลยเนาะ ใช้เข็มจิ้มลงไปตรงช่องที่3ค่ะ1 2 3แบบนี้นะคะ ควักไหมขึ้นมาค่ะ ไม่ดึงยาวมากเนาะ เหลือไหมทั้งหมด4เส้นตรงเข็มเหมือนเดิมเลยนะคะ แบบนี้เนาะ พันหัวเข็มอีก2ครั้งค่ะหลักถัดไปเนาะ หลักถัดไปก็จะจิ้มลงไปตรงช่องเดิมนะคะ แบบนี้เนาะแต่เราจะดึงยาวขึ้นมานิดนึงนะคะยาวกว่าหลักเมื่อกี้เนาะ หลังจากนั้นให้เราถัก F ทั้งหมด3ครั้งค่ะลงไปตรงช่องเดิมเนาะ พันหัวเข็ม สำหรับ F หลักนี้เราก็จะดึงให้เขายาวเท่ากันกับหลักเมื่อกี้นะคะ พันหัวเข็ม F หลักที่2ค่ะ หลักนี้เราก็จะดึงสั้นกว่าหลักเมื่อกี้นะคะ แบบนี้เนาะ แล้วก็ F หลักที่3ค่ะอันนี้เราก็จะดึงสั้นกว่าหลักเมื่อกี้นะคะ แบบนี้เนาะ หลังจากนั้นให้เราถักโซ่1ค่ะ1แบบนี้นะคะ ใช้เข็มจิ้มลงไปตรงช่องที่3ค่ะ1 2 3แบบนี้เนาะ ควักไหมขึ้นมา เหลือไหมทั้งหมด2เส้นตรงเข็มให้เราดึงแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เราเอาไหมที่เราจับไว้นะคะ มาข้างล่างแบบนี้เนาะ ทันกันไหมเอ่ย อันนี้จะเป็นปลายไหมนะคะ ให้เราถักโซ่1ค่ะตรงนี้1แล้วก็เหมือนเดิมเลยนะคะถัก F ทั้งหมด3ครั้งค่ะลงไปตรงช่องตรงนี้เนาะ พันหัวเข็ม F ครั้งที่1ดึงสั้นค่ะ F ครั้งที่2ดึงยาวขึ้นมากว่าหลักเมื่อกี้นิดนึงนะคะ F ครั้งที่3ดึงยาวกว่าหลัก ดึงยาวขึ้นมานะคะกว่าหลักเมื่อกี้อีกนิดนึงค่ะ แบบนี้เนาะ หลังจากนั้นนะคะให้เราพันหัวเข็มทั้งหมด2ครั้งค่ะ อันนี้จะเป็นการถักพอ2คอนะคะถ้าต่ายจำไม่ผิดเนาะ จิ้มลงไปตรงช่องเดิมค่ะ ต่ายจะจำพวกสัญลักษณ์อะไรแบบนี้ไม่ได้นะคะเพราะว่าปกติก็จะถักไปเลยเนาะ เป็นคนขี้เกียจจำนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับหลักนี้เราก็จะดึงให้เขาเท่ากันกับ F หลักเมื่อกี้นะคะ แบบนี้เนาะ หลังจากนั้นให้เราพันหัวเข็มอีก2ครั้งแบบนี้ค่ะเหมือนเดิมเลยเนาะช่องเดิมค่ะ อันนี้เราจะดึงสั้นกว่าหลักเมื่อกี้นะคะ แบบนี้เนาะ ไหมแตกนะคะตรงนี้ หลังจากนั้นให้เราถักโซ่3ค่ะ1 2 3ช่องเดิมค่ะตรงนี้เนาะ ควักไหมขึ้นมา เหลือไหมทั้งหมด2เส้นตรงเข็มให้เราดึงแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นให้เราถักโซ่8ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8แบบนี้นะคะ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้เนาะให้เรานะคะดึงเขานิดนึงเนาะ ดึงแบบนี้นะคะ อันนี้ต่ายจะทำก็คือต่ายจะตั้งใจทำให้เขาเอียงนะคะ ปกติตรงนี้เราจะต้องได้ถักโซ่อีกครั้งหนึ่งเนาะแต่ต่ายว่าเขาจะเหมือนแอปเปิลต่ายก็เลยทำให้เขาเอียงนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นหัวใจนะคะ ประมาณนี้เนาะ แบบนี้นะคะ เห็นกันไหมเอ่ย อันนี้ก็คือแสงนะคะ ใกล้จะหมดแล้วเนาะ 1 2 3 เราก็จะใช้วิธีการถักแบบนี้นะคะ แบบหัวใจดวงที่2นะคะ 2 3 นะคะ แล้วก็ 4 5 6 7 8 จนถึงต่ายจะถักทั้งหมด 15 นะคะ อันนี้ต่ายถักไปแล้ว 3 เนาะ ก็คือจะมีแค่หัวใจดวงนี้นะคะ อันนี้เนาะ ก็คือเขาจะถักต่างกับ อันอื่นนะคะ แต่ที่เหลือก็จะเหมือนกันกับ 2 3 นะคะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่เราถักหัวใจได้ทั้งหมด 15 ดวงแล้วนะคะ แบบนี้เนาะ ให้เรานะคะ ถักโซ่ค่ะตรงนี้ ทั้งหมด 100 ครั้งนะคะ หรือว่าตามความยาวที่เราต้องการได้เลยเนาะ เพราะเราจะทำเป็นเชือกมัดนะคะ แบบนี้เนาะ ถักไปเรื่อยๆนะคะ จนได้ความยาวที่เราต้องการเนาะ แบบนี้นะคะ หลังจากที่เราถักโซ่ครบทั้ง 100 ครั้งแล้วนะคะ ให้เราตัดไหมตรงนี้ไปเลยเนาะ แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการเก็บปลายไหมตรงนี้นะคะ เข้าไปข้างในเนาะ ส่วนอันนี้นะคะ ตรงโซ่เนาะ ต่ายถักทั้งหมด 100 โซ่นะคะ เพื่อทำเป็นเชือกมัดข้างหลังเนาะ เขาก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ตรงที่เป็นหัวใจเนาะ แบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาทำการถักโซ่นะคะ ลงไปตรงนี้เนาะ ให้เรานะคะ ถักเหมือนเวลาที่เราถักโซ่1ครั้งเนาะ ด้วยไหมสีชมพูนะคะ เพื่อกันเขาหลุดเนาะ เพื่อนๆบางคนอาจจะไม่ถักก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเนาะ หรือว่าความถนัดนะคะ ถักเหมือนเวลาที่เราถักโซ่1ครั้งแบบนี้ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราหยิบเอา ชิ้นงานนะคะ ที่เราถักไว้เนาะ ก็คือ ให้เรานะคะใช้เข็มจิ้มลงไปตรงช่องตรงนี้ค่ะ ทันกันไหมเอ่ย ใช้เข็มจิ้มลงไปนะคะ อันนี้จะเป็นหัวใจนะคะ ดวงแรกที่เราถักเนาะ แบบนี้นะคะ เห็นกันไหมเอ่ย เขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ ควักไหมขึ้นมาเหลือไหมทั้งหมด2เส้นตรงเข็ม ให้เราดึงแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เราถักโซ่10ครั้ง ถักโซ่100ครั้งค่ะ 1 2 3 4 5 ให้เราถักเหมือนเดิมกับฝั่งนี้เลยนะคะ สำหรับวิธีการเก็บปลายไหมนะคะ ตรงนี้เนาะ ให้เราใช้เป็นเข็มเก็บงานแบบนี้นะคะ สำหรับวิธีของต่าย ต่ายก็จะใช้เข็มจิ้มลงไปแบบนี้เนาะ แล้วก็ แบบนี้นะคะ เขาก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ ให้เรานะคะใช้กรรไกรตัดแบบนี้ได้เลยเนาะ เขาก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ หลังจากที่เราถักเสร็จแล้วเราก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็เขาก็จะเป็นหัวใจดวงเล็กๆเนาะ แบบนี้นะคะ ให้เราดึงเขานิดนึงนะคะ เขาถึงจะเป็นทรงสวยเนาะ บางทีพอเวลาเราใช้ไปสักพักหนึ่งสิ เขาก็จะเปลี่ยนทรงนะคะ เขาจะไม่อยู่ทรงเนาะ ให้เราดึงนิดนึงนะคะ ก็คือเป็นปกติเนาะ เพราะว่าเขาเป็นผ้านะคะ แบบนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นเชือกมัดนะคะ มัดข้างหลังเนาะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมจนจบนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ